motortrivia สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสได้ทดลองขับ Honda City ใหม่ ในรูปแบบการขับประหยัดเส้นทางกรุงเทพสิงห์บุรี ระยะทางประมาณ 130 กิโลเมตร ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีเกินคาด แต่ก่อนอื่นขอพาไปชมรถในรุ่นปรับโฉมกันก่อนครับ ภายนอกของรุ่น RS มีการปรับใหม่รอบคัน ด้านหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ ดูโปร่งและสปอร์ตยิ่งขึ้น เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ เพิ่มเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ด้านหน้าโดยรวมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนดีครับ ส่วนด้านข้างของรุ่น RS จะเน้นการตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black ให้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 185 60 16 เพิ่มระบบล็อกซ้ำเมื่อกุญแจออกห่างจากรถ กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ด้านหลังเปลี่ยนกันชนใหม่ เพิ่ม diffuser ลายคาร์บอนไฟเบอร์ และยังคงการตกแต่งด้วยสีดำเงาที่สปอยเลอร์หลัง คิ้วไฟท้าย และเสาอากาศแบบครีบฉลาม มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะขณะถอย ภายในปรับใหม่หลายจุด และเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานหลายรายการ หลักๆ คือการเปลี่ยนหน้าจอที่มีความคมชัดมากขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง มีปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียง และระบบ Adaptive Cruise Control และ Paddle Shift ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์สำหรับรุ่นเทอร์โบ หน้าปัดแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลขนาด 4.2 นิ้ว แสดงข้อมูลการขับ เบาะนั่งปรับทรงใหม่ ดูสปอร์ตทันสมัยยิ่งขึ้น เบาะหลังมีที่เท้าแขน พร้อมช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์ เครื่องยนต์ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นแบบเบนซิน 3 สูบ 12 วาล์วเทอร์โบ 988 ซีซี 122 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 173 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาที ก่อนเริ่มขับก็จะมีการบรรยายเกี่ยวกับตัวรถนะครับ แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางการทดสอบ ซึ่งบังคับให้ขับกันทั้งสองคน แล้วก็ทดสอบกันเฉพาะขาไปนะครับ ส่วนขากลับขับกันแบบธรรมดาครับ ทีมงาน motortrivia ได้รุ่น Turbo RS นะครับในการขับประหยัดครั้งนี้ครับ ผลงานในการขับประหยัดช่วงแรกนะครับ ก็จะทำได้ 28.7 กิโลเมตรต่อลิตร จากนั้นก็ให้เพื่อนขับต่อครับ ช่วงที่ 2 อีก 55 กิโลเมตร ระยะทางช่วงที่ 2 ออกนอกเมืองมาไกลแล้วครับ รถค่อนข้างโล่ง ใช้ความเร็วคงที่ได้อย่างต่อเนื่อง ขับช้าหน่อยก็ได้เพราะว่าไม่มีรถคันอื่นมากดดัน จะสังเกตได้ว่า Honda City Turbo ใช้รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างต่ำครับ ขับความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบอยู่แค่ 1,300 ถึง 1,400 รอบต่อนาทีเท่านั้นเอง ทำให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็การสึกหรอต่ำด้วยครับ ตลอดทางแทบจะไม่ใช้ Cruise Control เลยครับ เพราะว่าเหยียบคันเร่งเองจะควบคุมรอบเครื่องยนต์ได้ดีกว่า พยายามผ่อนคันเร่งให้มากที่สุด โดยที่ความเร็วไม่ตก แล้วก็รักษาน้ำหนักในการกดคันเร่งนั้นไว้ ฟังเป็นง่ายนะครับ แต่ว่าขับจริงยากครับ เพราะว่าต้องวางแผนมองทางล่วงหน้า แล้วก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็ความอดทนสูงด้วยครับ การใช้ Google Map ช่วยได้เยอะเลยครับ เพราะจะรู้สภาพการจราจรล่วงหน้า แล้วก็รู้ว่าจะถึงจุดหมายประมาณกี่โมง จะได้เลือกใช้ความเร็วได้อย่างเหมาะสมครับ ไม่ขับช้าเกินไปจนฟาว หรือว่าขับเร็วเกินไปจนทำให้กินน้ำมันเพิ่มขึ้น เรียกว่าบริหารเวลาได้อย่างคุ้มค่าครับ ในที่สุดก็มาถึงจุดลงเวลาปลายทาง ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีครับ ได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยช่วงที่ 2 34.1 กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ย 2 คนก็ได้ที่ 31.4 กิโลเมตรต่อลิตร เหมือนจะได้เยอะนะครับ แต่ว่าเพื่อนสื่อมวลชนท่านอื่นทำได้ดีกว่านี้มาก มาถึงช่วงเย็นก็รับรางวัลกันไปครับ ซึ่งทีมงาน motortrivia ก็ได้รองอันดับ 3 ในรุ่นเทอร์โบ ที่มีรถทั้งหมด 4 คันครับ